ถ่ายไว้ล่ะแท้เนาะ ถ่ายไว้โลดเท
สวีดัสสวัสดีครับ พบกับ Ep2 การใส่ อ่า ปั๊ม เบรกปั๊มเด้เนาะแม่นบ่เบรกปั๊มบ่
ใส่ผ้าเบรก
อืมการใส่ผ้าเบรก เราก็บ่ได้เบิ่งให้ละบ่ได้ถ่ายให้ละเอียดปานใดเนาะครับ คร่าวๆหลักการคร่าวๆ
โอ้เขาสิเห็นหน้าเฮาเลยนี่
อือ
อย่าไปถ่ายรูปเฮาเลย เอาแต่มือ
เออ
เออถ่ายรูปหล่ออยู่ดอกถ่าย
เห็นเห็น เห็นกับเพื่อผู้สาว
เออ
เออ
เก่าจื้อได้ก็ยังดีตัว
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอกมันดัง
อืม
ย่านบักแลเห็นเลยนี่นะ
เออสาว
บักแลยังถามอยู่พญาปองอยู่เจ้าไปผู้ใดเฮ็ดให้แล้ววะ
เห็นว่า สาวเก่าเห็นน่ะมันจื้อได้ตัวนะ เออสาวอยู่ทางนั้นทางนี้ จำไอ้สังได้อยู่บ่เด้อว่า
เออ
เออ โอ้ตาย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 สั่นๆเนาะเอาเรื่องสาวนั่นเออมันซึ้งเด้พี่เหยียบบาดเดียวหลุดออกรวยเลยน่ะ ดอกเฮ็ดมายัง
วิ่งเข้าไป นั่นนั่นนั่นเออ
วิธีการใส่ผ้าเบรก หลัง Isuzu ที เอฟ อาร์ โดยคร่าวๆนะบ่ได้ละเอียดปานใด เบิ่งคร่าวๆหลักการมัน พี่อธิบายหลักการให้ฟังหน่อยนี่การทำงานเป็นจั่งใด
เอ้ยเหยียบปั๊มก็แล่นออกเอาเบรกกันใช้จานเบรกเบรก
สร้าง
ไป
สร้างมาจากศูนย์ฮอนด้า มาคุมงาน <laughs> แต่ว่าสร้างอันมาแต่ยโสนี่เป็นผู้อั่นอันปฏิบัตินะ
โอ้แข็งอันนี้เราสปริงเดิน
ใส่บ่ถูกทางเออทางยังถูก ถือให้เขา นั่นแหละ
ครับ
ปั๊บ น่ะฟังเสียงดีด
ว่า
รถมาบ่
มา สองข้างมาพี่ พี่มาข้างข้าง โอ้เชื่อกัน
นี่เรากระทะมันคนห้อง
มาเลยพี่
ตัวที่มันเสียน่ะมันตัวนี้บ่ตัวที่เฮามาเอามาสองอันนั้นเนาะเสียเนาะเขาเอิ้นหยังเกาะ
เออเออนี่นะเออ ลูกยางเบรก
เอาลูกยางเบรกมันเสียเนาะมันสึก
ไม่ใช่ไหมเอากุญแจมาไหม
เจ๊เดี๋ยวเลยนี่วันที่สิบสอง
สอง
สรุปแล้วอั่น
นี่ก็ยังนี่เอ้า
ลูกยางเบรกมันสึกนะครับ
ไม่ใส่บทกแกกกกใส่บทอะไรนี่
มันแตกต่างได้แล้ว
ช่างบงเฮ็ดหยังก่อช่างบงนี่
โอ้จะเปลี่ยนยังเลยครับนี่จะ ยังให้เปลี่ยนยังให้แน่โอ้ อืม
อันนี้เอาพามาเบิ่งการเปลี่ยนอัน
มึงอย่ามาบ้าง
อิหยังก่อเหรอ
กินไม่เอาเลยเลยหาไง อีใหญ่
เปลี่ยนหยังก่อเหรอ
เปลี่ยนอะไรนี่ครับแขนอันนี้มันซื้อหรอกนี่ มันมีประโยชน์ยังดอก
ลูกยางกันโค้ง
เออ จะจะก็ใจมันเป็นยังผมก็งงอยู่ แต่เพื่อราคาซื้อ
ถ้าท่านใดสนใจเด้อครับเด้อรถห้างรถเสีย
มาหาทางบุ้ง
เกี่ยวกับระบบเบรกคลัตช์ช่วงล่าง
หาทางบุ้ง
ตามบูซื้อหมดเลย
หา สามโอเซอร์วิสครับทางบ้านนากอก รับประกันประสบการณ์เฮ็ดงานมากกว่าสิบปี
เปลี่ยนให้ได้เมดซ่อมให้ได้เมด ซ่อมทั้งรถซ่อมทั้งคน
อืม ซ่อมทั้งรถซ่อมทั้งคนว่าซั่น
เฮ้ยซื้ออะไรผมกุญแจอะไรวะ
โอ้
โอ้ มันไปหากุญแจเลยนี่
เบื่อ
นี่เบอร์นี่ ที่
สี่ สิบสี่ไหนโอ้หันแพ้ไปสิบสี่น่ะ
ที่ กูไปเอาบล็อกบล็อกไปเลย
นี่นี่กูเลยกูเลยไปน้ำกูเลย
มันจะเอาหมดแล้ว
เดี๋ยวมันสิบสี่
ก็จะได้เจอนี่บ้านด้ามคันกันที่หมอมาอยู่หุ่น
โอ้ฟังทางนี้ใส่แล้วแล้วเนาะ
นี่ไปแก้เวียนเอา
แม่นบ่
นี่แล้วกัน
ข้างหน้านี่เสียอยู่บ่มีหยังเสียอยู่บ่ตัวนี้
ข้างหน้า มีเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว
เขาเอิ้นหยังมันเสียน่ะ
ยางมันซื้อลูกยางมันนะส่วนมากไม่แต่ลูกยางครับเสีย มียังไรดอก
อืม
เดาไปเลย
อืม
เดาอย่างเดียว
<laughs>
แต่คันไปหมองอื่นเขาเปลี่ยนให้เมด ทั้งลูกมันพร้อม
อืม
กินหลอดซึ่งศิลปินหัวเลย นะเออเราโอ้บริถอดเข้า
โอ้ลูกพี่
เดี๋ยวกิน
เอามื้อนี้จบไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สำหรับการเปลี่ยนลูกยางเบรก วิธีการเฮ็ดก็ ยากพอสมควรอยู่เสียค่าคายหลายพอสมควรอยู่
อืม ลายลายลาย
สำหรับไปหาช่างก็โอ้เบิดหลายนะครับสามารถอู่สามอู่เซอร์วิสบ้านนากอกนี่เฮ็ดให้
นี่
ราคาเป็นกันเอง
เอาลูกพี่ ซื้อตัวนึงเจ้าคือยังมาพร้อม
สวีดัสสวัสดีครับ
ตัวคั้นตัวแข็งตัวนี้มันแข็งอยู่วะนี่